กดล็อกปึ๊บเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อวะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
กำลังจะมาดู location ครับแต่กุญแจรถพุ่งกลับมาหาย
เป็นไงครับ
กดล็อกปึ๊บแล้วพี่ก็หยิบไปอ่ะโอ้
อ่าไอ้เจ
เองอ่ะ
ไอ้
อ้าว
ถือ
เหี้ยกูขอด้วยผู้ร้าย
เจ๊งเลยเจ๊งเลย
ผู้ร้ายเจอผู้ร้ายแล้วมันคือไอ้เหี้ยตากล้องเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่ ผมผมไม่เห็นไง
ไอ้สัส
ผมไอ้นี่ไง
แล้วคือเขาต้องเดินจุ้ยเหนื่อยไปตรงนู้นเลย
ผมผมไม่เห็นไง ผมไม่เห็นไง
โอ้
ผมไม่เห็นไงทุกคนมันเห็นไงเว้ยแต่มันทำอย่างนี้เว้ยเฮ้ยปล่อยแม่งเดินก่อน
เว้ย ปล่อยแม่งเดินก่อนไอ้
แม่งเดิน
ไม่ไม่ไม่
สัตว์ เนี่ยครับคุณผู้ชมดูเอาไว้
ผมไม่เห็นจริงครับทุกคน ดีนะมีพัดลม
สวัสดีครับ อ่าทำอะไรครับวันนี้
ซื้อของครับ
อ่าซื้ออะไรบ้างครับ
สวัสดิการกองด้วยครับ แล้วก็เป็นคนเล่น MV ด้วยครับ
เป็นเจ้าของเพลงด้วย
ซื้อ เจ้าของเพลงด้วย
ทำหลาย ๆ อย่างแล้วก็
ใช่เราเราอย่าเครียดครับเราทำให้ชีวิตสนุกครับ อย่างเช่นเราเข็นรถเข็นครับเราก็คือ
วู้ มันจะหักก็พี่นะหักคอนเทนต์เลยนะ จะเท่แรงนี่เราอยู่ที่ไหนครับ
โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ครับ
อ่า
ผมจะบอกว่าที่ผมเลือกสถานที่ถ่าย MV นี้ก็เพราะว่ามันเป็นที่ที่คนในเพลงได้เจอกับผมครับ
อ่าโอ้ยมีเนื้อมี story อีกแล้ว
story ใช่ ผมเลยเลือกที่นี่
ที่นี่เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบว่า ครั้งแรกหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่าง
ใช่ มันเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็ผมเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบุ๊กไข่ลิวไปใส่เสียงมาด้วยจึ๊งขี้บูไปใส่เสียงเลยนะ
ได้เลย
วันนี้นะครับเราจะมาดูอะไร จะมาดูการทำผมของ Highhot นี่คือเทคนิคการของอันนี้พี่เขาเป็นพี่ก็เป็นช่างช่างผมระดับประเทศนะครับ อันนี้ทำให้
อ่า
Highhot ก็คือส่งไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเปียหยอยเขาเรียกเปียหยอย
เปียใหญ่
เรียกแป้แม่ยายรัก
ฮะ
เขาเรียกว่าเรียกแป้แม่ยายรักทรงเนี้ย
เรียกแป้ไม่ใหญ่รัด
ก็คือจะกรีดๆตรงนี้ข้างๆ
แม่ไม่ยายรัก
ใช่ อันนี้ทรงพ่อตาไม่เอาครับโดนยิง
วันนี้
ลิเวอร์พูลเอฟซี
ก็เหลือสิบคนนะครับ เหลือสิบคนก็ยิงได้ครับก็ชนะนิวคาสเซิลได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากจริงๆ ใช่ แต่ว่าจริง ๆ ผมแฟนเชลซีนะ
อ้าว
แต่จริงๆเนี่ยวันนี้จะใส่เสื้อลิเวอร์พูลมา
เอามาไม่ใส่อะพี่
ก็เห็นบุ๊กบอกว่าน้องเขาเอาเสื้อแมนยูมา แล้วนิวเยสเพิ่งยิงไปสองเม็ด
อ่า
ก็พี่ก็ว่าไม่เดี๋ยวาบาเยิร์นแล้วกันวันนี้เคนเคนเคนเพิ่งยิงไปแต่บุ๊กก็ใส่มาแล้วไง
อืมให้เกียรติให้เกียรติกัน
แต่ก็คันอยู่
เดี๋ยวก็คันอยู่
มึงใส่ลิเวอร์มึงคันเลยเหรอ
ผมจำชื่อนักเตะลิเวอร์พูลได้ ผมจำได้
ใครบ้าง
ลาเวีย
อ่า
ไคเซโด
อ่า
โหแพงด้วย
จำได้สองตัวเลย อยู่ลิเวอร์พูลอยู่ในความฝัน
แพงด้วย
อยู่ในความฝัน
แต่แต่ใครบอกว่าเชลซีโง่ไม่จริง เชลซีคุ้มเพราะอะไรวะย้อมแมวขาย ขายห้าแวตกับเมาส์อืมผมไม่ดู
ผมไม่รู้
พอรู้จักดูแต่สลาตันอิบราฮิโมวิช
อ๋อเรื่องสตาร์ตัน
อืมเทพเจ้า
อืม เทพเจ้า
สามสองหนึ่งสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Behind the Scene เพลงที่ชื่อว่า Sad ในใจนะครับ เพลงนี้ featuring กับ HIGHHOT v s u s และก็ BT นะครับผม
Yeah.
ขอขอบคุณนะครับ แก๊งดาไฮนะครับ ที่มาช่วยร่วมสร้างสีสันในเพลงนี้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยผู้กำกับและก็ช่างภาพ production ทุกๆอย่าง
กำกับเฮียไม่ได้กำกับเลยเลย
คือพี่บอมยาครับ
ไม่ได้กำกับเฮียเลย
ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วก็เรามาอยู่ในทีมกีฬานะครับ เสื้อเจอร์ซี่ก็ทีมนี้ชื่อลิเวอร์พูลครับ
Yeah
เกิดมานี่เชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่เกิดครับ
อ่า
สามขวบครึ่งก็พ่อผมก็สอนแล้วว่า อันเนี้ยเรียกว่าข้าวหน้าเป็ด
โอ้
ผมก็เลยว่าเฮ้ยพ่อไม่ได้ลิเวอร์พูลไม่ใช่เป็ด
หงส์เขาคือหงส์
ลิเวอร์ไม่ใช่หงส์ลิเวอร์พูลไม่ใช่หงส์ลิเวอร์พูลคือนกลิเวอร์เบิร์ด
เย้ใช่เหรอพี่ อันนี้ fact เลยไหม
ผมมีความรู้นะ ผมผมคุณจะมามัวๆซัวๆเป็นหงส์ไม่ได้นะ
อืม
ผมดูมาว่าเป็นนกลิเวอร์เบิร์ดเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ครับ ใช่
โอ้ยตั้งตั้งแต่พี่พูดมารู้สึกห้องดูเย็นขึ้นเยอะเลยนะพี่
ใช่ พี่พูดมาเงียบกริบเลยเฮียอย่างนี้เหรอ
ลุกนั่งเลย ลุกสองเท้าเลย
ถอดรองเท้าเลย
อ๋องี้เอาว่า
อ่ะเท่คนโทรมา
อ่าสวัสดีครับ อะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคนสวยสุดปังอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังที่สุดในโลก
ณตอนนี้
ณตอนนี้
พี่ยังอวยเสีย
for sure
เรามาพบกับ
คนเลย อวยเสียคนเลยอะ
พี่ไผ่หลิวครับ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคาร่าค่ะ
yeah
ใช่ ทุกๆคนอาจจะเห็นเขา
ในหลาย ๆ ที่
ในหลาย ๆ ที่ครับ
ที่ไหนอะ
อาทิเช่น
TikTok ครับผม
อ่า
TikTok นี่เต็มที่เลยไวรัลครับ เขาได้ไปถ่ายแบบกับเจสซี่ลินการ์ด
อ่า แน่นอน
จริงเขาไปจริง
ตอนนี้ลิ้นกามันอ่อนแล้วไม่เป็นไรนะไม่เอา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ แต่คนนี้เขาเคยถ่ายแบบกับลินดาแมน
อ้าว
ไอ้ผมไม่โมนะเอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้
เขาก็เตะบอลผมไม่ได้ไปถ่ายอะไรเขาผมก็อยู่กรุงเทพผมก็ทำงาน
ครับ
โอ้วันนี้เราก็ได้ช่างผมอีกแล้วนะครับ
อ่า
ทุก EP เราต้องมีพี่เต้ยกับพี่เมย์เข้ามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โย่หวังว่า ช่วงเดือนนี้เขาจะมีงานอีกประมาณยี่สิบสามสิบกอง
โอ้ จริงไหมครับ
มั้งครับ สาธุภาวนานะครับ ไม่ใช่กองผมคนเดียวนะ กองคนอื่นด้วย เอาละครับ นอกจากที่ผมจะมาร้องเพลงเพลงนี้แล้วนะครับ จะมีจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะครับ ของเพลงนี้ที่ทำให้เพลงนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น ต้องขอขอบคุณดาไฮวันนี้เราจะมาแนะนำดาไฮกันนะครับ ว่าใคร
Yeah
featuring กันนะครับ นี่นะครับไฮฮอตนะครับ
ครับ
จาก สวัสดีครับ ดาไฮนะครับผม แล้วก็คนต่อมา BT ครับ
Yeah
ดาไฮครับวีซุดครับ
ครับ
จากดาไฮครับ ก็นี่แหละครับสามคนที่ featuring ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยไม่งั้นเพลงนี้ก็จะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีพวกเขานะครับสาเหตุที่เลือกก็เพราะว่าแน่นอนครับทำเพลงเศร้าเราก็ต้องคิดถึงแก๊งที่เป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้า
Yeah for sure for sure man
เองเศร้านะดูเรา
ใช่ เพลงเศร้าครับ
เศร้าครับผม
เศร้ามาก
แล้วกล้องโยกไปด้วยเลยอะ
เศร้ามาก
ต้องพูดว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ฉันร้องไห้ในใจอยู่จริง ๆ จะเป็นจะตาย ต้องแสดงว่ายังสบายอยู่ภายในมันพังทลาย แต่ภายนอกเก็บทรงต้องคีบคู่ชีวิตมันแ Happy life every night crying in bedroom ทั้งที่ใจฉันไม่หมดรัก แต่เธอคงลืมฉันไม่หมดแล้ว ฉันนั้นยังคงจำการกระทำที่
สุดท้ายนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหมครับ
ฝากติดตามช่อง TikTok คาร่ายูไนเต็ดแล้วก็ IG คาร่าปายด้วยนะคะ
ครับ
ก็สามารถไปฟังเพลง Sad ในใจได้แล้วทุกสตรีมมิ่งของ KL Official ค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเรื่อง sad ในใจอะครับ คุณเลือกจะเก็บเอาไว้หรือเล่าให้เพื่อนคุณฟังครับ
ทำเป็นแบบมองไม่เห็นมัน
เก็บเอาไว้ครับ เพราะเป็นเรื่องที่ Sad ในใจ
ไม่เห็นหน้าเราเลยเออ
ก็ต้องเก็บเอาไว้ดิ
หมกเหรอ
เรายังไงอะเรื่อง sad อะ
ถ้าคุณมีเรื่อง sad ในใจ
ว่าแล้วว่าแล้ว
คุณจะเก็บเอาไว้หรือคุณจะเล่าให้ใครฟัง
อะไรอะ ข้าวมันไก่เลยนะ เอาใหม่
<laughs> ถ้าคุณมีเรื่อง sad ในใจ คุณจะเลือกเก็บเอาไว้หรือเล่าให้ใครฟัง
เอาไปขายต่อมือสองครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาตังค์ดาวใหม่ นี่คุยเรื่องคุยเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าว
ก็ต้องเก็บไว้ในใจ อย่าให้ใครรู้ว่าเราอ่อนแอ
ต้องพูดว่าไม่เป็นไร
Yeah.
ทั้งที่ฉันร้องไห้ในใจอยู่จริง ๆ จะเป็นจะตาย ต้องแสดงว่ายังสบายอยู่ภายในมันพังทลาย แต่ภายนอกเก็บทรงต้อง keep cool ชีวิตมัน happy life every night crying in bedroom ทั้งที่ใจฉันไม่หมด
โอเค วันนี้เรามาถึงช่วงเวลาที่สุดท้ายครับ ไม่อยากให้จบเลยแต่ว่า วันนี้สนุกมากเลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ชัวร์ครับ
ทีมดาไฮทุกๆคนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
Yeah.
ขอบคุณทีมพี่บอมหยาบด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากขอบคุณคุณคุณนิกด้วยนะครับ วันนี้มาช่วยเยอะมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เมย์พี่
It's my club it's my club
แล้วก็พี่เต้ยสมัยขับครับ
Shout out to my club man
ขอบคุณคุณเก่งด้วยนะครับวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้คนนี้
โหต้องขอบคุณเลย
โอ้โห
เลยข้ามไปตรงนู้น
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ข้ามไปตรงนู้น
โรงแรมซาเทียมริเวอร์ไซด์
แน่นอนแล้วครับโอ้โหนี่
ขอบคุณ
ดึงเลยดึงดึงมือ
อาเทียมทีหลังเดี๋ยวให้กูให้กูแอคหน่อยได้ไหมล่ะเนี่ย
พี่บอมนะฮะ ขอบคุณโรงแรม
เพราะว่าจริงๆเรามีโดรนเราปล่อยโดรน
ถ่ายไม่ได้เลยกู
โรงแรมซาเทียม
ด้วย
อ่านี่จริงๆ
ขอบคุณซาเทียม
เราปล่อยโดนไว้
จริงๆเราปล่อยโดรนเป็นมุมไกลเห็นป่ะเนี่ย
ใช่ครับ โดนโดน
นี่
โดน โดนยามมองอยู่
เราโดนจับตามองอยู่
โอเค ขอบสุดท้ายขอบคุณพี่บอมนะฮะ
ขอบคุณพี่บอม
ขอบคุณไปแล้ว
ถ้าไม่ได้อันนี้ก็จะไม่มี MV สวยๆนะครับเพราะว่า
แน่นอนครับ เพราะอะไรดี
ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้ว
อ่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ
เอาถ่ายเอง
รอบที่แล้วรอบที่แล้วไปถ่ายอีกทีมหนึ่งก็พี่
เอาไฟมาเอง
พี่ที่สุดแล้วมาถ่ายกับกู
แน่นอน
ใช่
ล่าสุดกูเก่งสุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวงั้นนะครับไปคนเลยเก่ง
ก็ที่สุดของแต่ละกองไง ที่สุดของแต่ละ
อ๋อแต่ละกล้องนี่ช่วยผมดีอ่ะที่เหลือขาดไม่ได้นะครับ
เขามีกองเดียว
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณซาเทียมริเวอร์ไซด์นะครับ
เยี่ย
ไม่เป็นไร สามารถมาจัดงานแต่ง
งานแต่งงานอะไรได้อีกพี่
มาจัด
โอ้หลายอย่าง
งานได้ทุกอย่างเลย แฟนมง fan meet ผมก็เคยเห็นนะ
มันมีประชาสัมพันธ์ประชุมได้หมดเลย
fan meet ของ คุณ วินอะคุณวินไบวินอะผมเคยเห็น
อ่าก็จัดที่นี่
fan meet ที่นี่นะ แล้วก็มาขึ้นเรือมาชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยครับ
อ๋อ ได้เลยครับแจ้งนำเจ้าพระยา
feel เหมือนแบบอยู่ฮ่องกงเลยอะ
ชัวร์
ใช่
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเนี่ย เอาขาถอดรองเท้ามันจะเป็นฮ่องกงฟุตนะ
อ๋อ ถ้าเอาน้ำ
จุ่มขาไว้
จะเป็นฮ่องกงฟุต เพราะว่าที่นี่เหมือนฮ่องกง
ใช่เป็นเหมือนครับผม
เอาเถอะกลับบ้านแล้วเว้ย
มันอยากได้ feel ฮ่องกง
โอเค
จุ่มน้ำ
เดี๋ยวผมจะขึ้นโลโก้ของโรงแรมไว้
เมื่อกี้มึงบอกว่าเอา
Yeah
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไป
น้ำจุ่มขา
ถ่ายภาพนิ่งตรงนี้ทีนึงเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าข้างบนมันมันแคบไป
ได้ สุดท้ายขอฝากเพลงหน่อยครับฮอต
ฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะมาหน่อยครับ หรือว่า
นี่ก็เอาเพลงนี้ก่อนเลย
ช่องทางการ
อ่า
ใช่แพ้ในใจแพ้ในใจ
ยี่ห้ากันยานี้นะครับ จะปล่อย Sad ในใจนะครับผมฝากทุกคนด้วย ก็มีเพลงโดยพี่บุ๊กนะครับ แล้วก็ตามด้วยทีม DSG เราก็มี BT BC และ
For sure
HH
Yeah
เนี่ยเดี๋ยวเราใส่สปอนเซอร์ให้ใน MV ใช่ไหม description ใช่ไหม
ใช่โอ้โหขอบคุณเสื้อสปอนเซอร์นะ BTN ด้วยนะสวยมากเลย
อ่า ลืมไปได้ลืมไปได้ไง Blue Planet
บูแพนเน็ตครับ
สวยทุกตัวครับ
บูแพนเน็ต
อืม โอเค
อืม
ก็สามารถติดตามเพลงได้ที่ช่อง KL Official นะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งนะครับ ของ KL ทุกช่องทางเลยครับ See you
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ เออคติเตือนใจเด็ดๆสักข้อดิพี่
ไม่ใช่ของเล่น เอาจริง เอาตายคำนี้ใช้ได้เสมอน้อง ไม่ใช่ของเล่น เอาจริง เอาตายและคองอมคปนค ความไม่เคยปราณีใคร เพราะฉะนั้นอย่าให้ความครอบงำมันไม่ปราณีเราจำไว้น้องพี่เตือน
สัพพยา โหลาหิ เอ่อ ตนเป็นที่พึ่งแห่งหิ
ศาสนาฮิอ่ะรู้จักปะ
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ
ศาสนาฮิ
For sure
อันอันศาสนาฮิศาสดาได้กล่าวไว้ว่าเราเกิดมาจากตรงไหน เราก็ต้องตายให้ตรงนั้น
แน่นอนครับ ตายคา
ฮิ